เดี๋ยวเดี๋ยวดึงไว้ด้วยหัก เป็นไงล่ะเก็บเปล่า โอ้ ที่เราโขกทั้งเนื้อปลาทั้งเนื้อไก่ลงหม้อครับที่นี่โอ้เหลืองเหลือง ใส่กันไม่เอื้องสิแม่
เอา กระจก จะเดินใส่
เอาขึ้นขึ้นไปข้างบนก่อน แล้วเอาลงมา เอาแล้วครับทีมงานเราวันนี้ครับนี่ สวัสดีครับพี่น้องครับนิยมชมทุ่งวันนี้ไม่ได้ไปไหน ทีมงานก็จะนี่ ปีนบนหลังคานี่ครับนี่ เอามายมลงมาดองไว้อย่างนั้น มันหยุดไม่ได้ไปไหน นู่น แล้วก็ รอทีมงาน ทำกิจกรรมวันนี้ของเรา ว่าจะทำขนมจีนกินกัน ตอนนี้เรา ต้มตีนรอไปก่อนต้มเอา มันเททิ้งก่อน แต่ตอนนี้ก็จะ ขึ้นเอามายมลงมาดองก่อน ว่าจะไปหาปลาก็ไม่ได้ไป ทีมงานไม่พร้อม อ้าวเซียนวุ้นขึ้นไปหาปลาบนต้นมะยมแล้ว เขย่าขยมโอ้ยใบเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ ขยมมะยมลงมาดองขาย โอ้โอ้ขึ้นหลังคาแล้วเซียนวุ้น ต้นมะยมตรงข้างบนสมาคมเราเนี่ยครับนี่ โอ้ข้างบนก็ดกอยู่นู่น ไม่เก็บมันก็ร่วงปกปักปกปัก ข้างบนเลยวุ้นสูงนู่นน่ะทั้งหมดเลย อุ้ย เดี๋ยวมานี่ก่อน เอา ฟึบ เออทำลายล้างเรียบร้อย หักเลยมันจะได้แตกไหม แดดกำลังดีครับนี่โอ้น่าจะไปหาปลานะแดดดีๆอย่างนี้เนี่ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวดึงไว้ด้วยหัก <laughs> เป็นไงล่ะเก็บเปล่า โอ้ <laughs> ล่วงไปแล้วครับ
ยกกิ่งมันบอกมันปีได้ยังไง
<laughs> โรงพยาบาลจะพาไปหาหมอนวด กิ่งหักเสียแล้ว กิ่งมะยมจะกิ่งมันค่อนข้างจะเปราะ กิ่งต้นแก่ด้วยนี่
หักนี่กิ่งนี่กิ่งเล็กเนี่ย
อ้าวพอจบการแสดง ไม้เดี๋ยวไม้หักอีกเดี๋ยวไม้หักอีก
กิ่งมันจะหัก
ดึงดึง
โอนน่าจะล่วงลงมา
ตรงไหน
ฮะ
ลูกโคกระดาษแล้วจะลงนก
เอาลงตรงไหน
จับตรงนี้มา ไหนอ่ะจับที่มือผมเนี่ย จับไว้ ทำแน่นเอาไป
เอา
โอ้ยนี่เสียบเข้านี่อีก เอา เราโทรศัพท์เนี่ย
หักอีกซะหักซะโอ้ <laughs> โอ้เอาลงมาจบการแสดง โอ้ ผลงาน <laughs> ได้แผลหัวแตกนิดนึง เออ นี่แหละไปหาปลาหัวไม่แตกนะเนี่ย หามะยมหัวแตกโอ้
ไหลเลยเหรอเนี่ย
บอกบอกพี่เอกไม่ไม่ไม่ปลาไม่กินนะ
ผลงาน
ไม่ได้บอกเลย
เอกไม่อยู่ด้วย
คุณตับไก่
นี่แม่ครัวเรามาแล้ว
นึกว่านั่งกิน
น้ำยา ตีนไก่ใส่ทั้งปลาใส่ทั้งไก่โอ้ อ้าวโขกเครื่องน้ำยาน้ำจีนอ้าว เผ็ดเผ็ดรสจัดจัดอุ้ยหอม เดี๋ยวเราเดินทางไปเอาอีกต้นหนึ่ง มะยมยังไม่พอ ต้นนี้ก็ยังไม่มีลูก ไหนต้นไหน พอบ้านใหญ่เลยเหรอ ต้นนี้ก็มีลูกนี่เต็มอยู่นี่ ไม่ต้องเข้าไปในหมาหรือเปล่า อืมจะเหลือเลย
ลูกใหญ่กว่า
นี่ต้นนี้ข้างบนนี่ นี่ต้นนี้ข้างบนนี่ ปีนขึ้นไปแล้วบุญ
ธรรมดา
ธรรมดาง่ายเกิน
โลกโลกไม่จารึกไง ถ้ามันไม่หล่นลงมา
เอาเสียนปลามาหามะยมต่อไป ทำให้พังแล้วจะซ่อมกระเบื้องทีเดียว
ซ่อมซ่อมทีเดียวกับพร้อมหลังรถเลย
อืม
พอดี
ทีมงานพร้อม
ตายมาหาเดี๋ย อยู่นู่นเสียงดังโวยวายหมดแล้วหนีเขา
โอ้ยเจอเย็น
ไม่รู้แขกมาจากไหนเยอะแยะ
เจอเย็นหน่อยมานี้เลย
หน่อยก็มาเยอะ
เดี๋ยวนี้เราก็จะมาดีอยู่มั้งกันอ่ะ
ยังเดินมาทางไม่ถึงเลย
อ๋อเอาถุงครอบแล้วก็เอายางรัดใช่ไหม แล้วก็แย่แย่แย่ก็ลงนั่นหมดเลย
เดี๋ยวหน่อยมาจะมาหาแล้ว
ไอ้บุญไอ้บุญมันรูดทุกอะไรเลย
หักเมื่อเช้ากิ่งหัก
มึงหักมาเยอะๆเดี๋ยวกูกินอยู่ข้างล่าง
เดี๋ยวนิ้วก่อนเดี๋ยวนิ้วก่อน โอ้ย อ่า ต่อไป นี่ไปชายมาใหม่ๆ
ขอหัวได้ไหมอ่ะ
ได้
เอาไปปุย
อ่าหก อ้าว เนื้อปลานิล เอาเร่ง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 โอ
เอาพริก้แกงมา
ยพวก
พี่แกงหยัง
พริกแกงใส่
นี่ก็ พวกทีมงานนี่ก็เก็บมะยมต่อไป
เอาขมิ้นคือบ่ใส่ว่ามื้อนี่
โอ้ย
ใส่
นี่ เก็บมะยมต่อไป ทั้งทำขนมจีนทั้งเก็บมะยมดองโอ้พริกแกงด้วย ทรพีหนึ่งเออลงไป
อีกหน่อย
ยาขนมจีนรสเด็ดยายเพ็ญ โอ้ ครับ
ปลาแล้วยังปลา นี่เดี๋ยวแป๊บเดียวไปเลย
โอ้ล่นโคกเลยนี่แม่น้ำยาขนมจีน
ก็ไม่ชิดเลยนะ อืมทิ้งทางขยะ
อ่าโขกต่อไป
เมียแขนเราโขกบ่ไหวแล้วบ่ค่าแกะบ่มา
โอ้ ได้ที่แล้วนี่มาโอ้
จะเผาไทยเอาสากลงก่อน
โห ล่างสากพร้อม <laughs>
ลบออก
อ้าวทีนี้เครื่องที่เราโขกทั้งเนื้อปลาทั้งเนื้อไก่ลงหม้อครับทีนี้โอ้เหลืองเหลือง ใส่กระชายใส่ขมิ้น ประเทศโคกบึ้มรวดไปเลยบ่
อือหือ
โอ้ยหมอ
วุ้มแม่
หมอแม่มันแม่ตัวยัน
ม เตาถ่านนะครับนี่
มาทั้งขีดคักแท้
เอาลงก่อนเดี๋ยวค่อยขยับหม้อ ไม่เอื้องสิแม่
เอา กระจองมาตัก
แม่นี่ไม่พูด
เอากระจองมาตักล้างครกนะ หนักบัวยังไง
บอชามนี่ตากรถนี่ชามไม่ใช่จุ่มเลยนะ
จุ่มเอามาสร้างไปเลย
เออ
คือพ่อข่อย
เออนั่นโคเล่โคเล่โคเล่อืม อืมเออนั่นละที่เนี่ย แหม หม้อน้อยไปเลยทีนี้เปลี่ยนหม้อบ่ บอกว่าเฮ็ดน้อยเดียวพอแล้วหลายคักโอ้ บึมโอ้นู่นเอา
เก็บหัวไม่นะบัดนี้
อ่ะ
เออ ขยับหม้อให้เที่ยงเที่ยงหน่อยเออ
เก็บไป
เอาใบมะกรูดมัน
โอเคแล้ว
โอ้มันจะแซ่บแต่น้ำยาไก่
เออเหลืองอุ่ยหุยแม่ม ต่อไปก็เราจะเอาตีนลง ตีนที่เราต้มไปแล้วต้มมันออกเรียบร้อย ต้มเปื่อยไปแล้วสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วอืม ว้าว เต็มหม้อแล้วมั้งเปลี่ยนหม้อแล้วมั้งนี่ หม้อเล็กไปแล้วนี่ หม้อน้อยไปเลยครับพี่น้องครับ ว่าจะทำหน่อยเดียว โอ้ ปิดฝา ไว้ก่อนปั๊บเรียบร้อยครับนี่ เอาใส่มะกรูดก่อน หยุมใบมะกรูดลง ปั๊บปั๊บ อืม อ่าปิดฝา ไม่ไหวต้องเปลี่ยนหม้อแล้วเต็มเหลือเกิน อ่ายกเทบึ้มเลย อ่า อ่าบึ้มบึ้มบึ้ม อ้าว เอออู้ เปลี่ยน เปลี่ยนหม้อแล้วครับหม้อเล็กไปแล้ว บึ้มเลย น้ำลงมามันก็ได้แล้ว อู้ หอมเหลืองน่าทานมากแล้วครับพี่น้องครับนี่
อันนี้ฟาดหัวผมนะ
อะไร เริ่ม อ้าว โอ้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  บึ้มบึ้ม
โอ้ย
อืม
จะเดือดใจ
เรียบร้อย นี่ครับเปลี่ยนหม้อเอออย่างนี้โอเคหน่อยนี่ ไปครับไปต่อ
ก่อนเช่าอยู่ตรงนี้เนี่ยตอนนี้เช่าอยู่พระรามห้าเลย
เปียว เปียวมายมอีกที่หนึ่งมายมยังไม่พอ
ไม่พอออเดอร์
<laughs> ออเดอร์ไม่พอวันนี้เป้าหมายเราเซียนปลาเราไม่หาปลาแล้วหามายมมาดองขาย เดี๋ยวอีกที่หนึ่ง โอ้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 เอาข้ามคลอง
ลอยกระทง มาถวายตายบานเลยคันนี้
เขาเตรียมงานรอลอยกระทง
มาถวายตายเพราะว่ามันกิน
วัดทองสะอาด
มันกินพวกเข็มหมุดเข็มอะไรไป
วันศุกร์หน้าก็จะวันศุกร์ที่จะถึงลอยกระทงหน้าวัดนี่ครับศุกร์จะถึงนี่เนี่ย
กระทงนี่เหรอ
ศุกร์สิบห้าสิบห้ายังล่ะ ถึงยังนี่
โอ้เดี๋ยวนี้ตั้งโต๊ะกระทงแล้วเนี่ย
โอ้ย
ขายไว้ใช่ปะ
ต้นไหน
นั่นเนี่ย
มีลูกที่ไหนล่ะเนี่ย
ข้างหลัง ตู้น้ำมันนั่นไหม
ถอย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  เสียนปลาต้องมหามยม
เจอไปเจอเทียนห่าง
บ่ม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  ไหนมะยม โอ้ย เอาต้นนี้ต่อเนี่ย ถอยกระบะเข้าไม่ได้เอาผ้าปู โอ้มันก็ไม่เยอะเท่าไหร่ ปูไงทีนี้ อ๋อต่อไปนี่ครับหลังงานที่เราไปเก็บมาก็ต้องมาคัดกรองอีกทีหนึ่งนี่ครับนี่
ไม่ได้อัดเสียงเขาไว้ขอเจ้าของเขาหรือยัง
โอ้ขอเจ้าของเขาหรือยังนี่
ไม่ตอนแรกไม่เห็นวุ้นนะ
มันเยอะแล้วครับนี่โอ้โห
พอแงะขึ้นไปบนต้นไม้อะ
ต่อไปคือขั้นตอนคัดกรองแล้วก็เอาลูกที่สมบูรณ์แล้วก็ไปดอง
ไม่เทียมยังไม่เที่ยง
ทีนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่
โอ้ยเดี๋ยวต้ม
ขนมจีนตีนไก่เราเอาตักไป
กินนี่ดีกว่า ต้มมากินดีกว่าทีนี้
โอ
ต้มเกลือ้มันจะแห้ง
ต้มเกลือบออันนี้มันเค็มแล้วนะเนี่ยอย่าไปเติมอีกนะ
หม้อหรือต้มเกลือ
อืมต้มเกลือทำไอ้นั่นเดี๋ยวต้องล้างก่อน
พร้อมเสิร์ฟแล้วครับนี่เราตักไปชิมกัน ทำกลางแดดร้อนๆครับนี่โอ้ทำนม ยาขนมจีนกินกันวันหยุด แดดร้อนๆนี่ ร้อนมากตอนนี้ นี่กับทีมงาน ว้าวนี่
ล้างไปเรื่อยๆได้อีหนูเดี๋ยวล้างมาทันเลย
ไม่เดือดวะ
ใจเย็นๆ กับทีมงานสมาคมครับพี่น้องครับนี่วันหยุด วันอาทิตย์ น้ำยาขนมจีนแล้วก็ไป ขึ้นมายมมาดองด้วย ทำสองอย่างครับวันนี้ไม่ได้ไปหาปลา คลิปวันนี้ก็คงประมาณนี้ครับพี่น้องครับเดี๋ยวไปรอดูกันว่ามะยมดองเราจะสำเร็จไหม เสร็จแล้วจะ อร่อยไหมหรือยังไงมารอดูรอติดตาม นิยมชมทุ่งวันนี้ครับไปแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับพี่น้องครับไปแล้วครับสวัสดีครับ